บทนิทานกำลังจันทร์ ผู้เพิ่นเขียนบทประพันธ์ได้ซอกคนอามองมวน มีสิ่งใดบ่สมควรการแสดงบ่แน่นแนะนำได้บ่ว่ากัน บ่อนใดบ่เข้าคันเม่นมาแนวพอปรับปรุง เพื่อพยุงวรรณกรรมภาคอีสานตำนาน เอา
เขาเชียร์ให้
มันลืม ขาดแฟนเขาเชียร์ให้ ขาดแรงใจ ไรมองเถิง รับรองว่าไปบ่ถึงแฟนหมอลำบ่ยองรับรองได้ว่าบ่ดัง ฟังมาหอดมองนี้จางจืดนัวเค็ม ให้ผู้ฟังเติมเต็มเติมเกลือเข้าเบื่อบาง
แม่พญาเพิ่นขาบพอดี
นิทานยังบ่ทันคอน บทละคร บ่ทัน อวย ให้แฟนๆจงอยู่ช่วยประคองส่วนอย่าด่วนนี้ ขอถือโอกาสนี้น้อมส่งดลบันดาล ผู้ที่มาในงานอยู่สบายอย่ามี อ่อน เป็นคำวอนไปถึงเจ้า อินแทนแม่นตาสอง ให้ศรัทธาญาติพี่น้อง ยืนมัน อยู่เสถียร พี่น้องเอ๋ย
เข้าไหมพระเอก
ขอบคุณค่ะ
พระเอกเข้าไหมครับ
โอ้หลับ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 
พระเอกเข้าไหมครับ
หลับหลับนี่
พระเอกเข้า
หลับหลับ
มา
ปรากฏเลยครับ
หลับ
เยี่ยมมายาม
โอ้ย วงสองขาดแม่พญาอยู่ไหมรับโลดแล้วนี่
เออทั้งวงสองวงแรกละพอวันเบิด
เอา
เออ
พอไป
ฤดูกาลแล้วก็สิ
พอพญาเขาสู้สู้
เอาบัดนี้ฟังทางฝ่ายซ้ายเทื่อนี่
สวัสดีครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับที่ออกทุกช่องเนาะครับเนาะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ โอ้ ย
ครับขนลุกพี่น้องขนลุกขนลุกขนลุก
เหนือบาดนี้ตาเหลียวมองเบิ่งน้ำบึงแกงพะลานนอง ในหัวใจปานไฟเผาถูกมนต์สูญตอง ว่าโอ้นอ น้อง สาวพะลานเว้าบ่ ซื่อ โอ้ย บ่ยึดถือรักมันดอกคืออายผู้นางคอย เด็กจนน้ำหมอกย่อยหำกิ่งนวลสน แต่ใจคนผิดหวังได้นางริมทาราน้ำ คิดเห็นคำเคยเว้าเคียงกัน แต่ครั้งก่อนยามสงกรานต์หน้าฮ้อนได้ไปไหว้พ่อพระลาน นับแต่น้องจากบ้านแต่เดือนนี้วันปีกายหรือลืมชายคนทุกข์สั่งวัวโงยขึ้นคง ไปหลงลมผู้ใดแล้วสั่งลืมชายคนเก่าเขายังคอยนั่งเฝ้ารอเจ้าอยู่ฟังบึง บางวันคิดซึ่งอยากตายสวง น้อหัวใจ เบิดความหมายได้ชีวิตแม่นอยู่ไปก็คงบา เหลียวทั้งหลังทั้งหน้าบ่เห็นคนเดินผ่าน ได้ยินเสียงกังวาน ว่าอย่าเด้อลูกหลาจงอดกันอย่าคิดหลาย คุกเข่าลง นั่งห้องไห้ เหลือใจเด้อโอ้ยน้อ พ่อ ลูกทนรอจนว่าฮอดมื้อนี้บ่เห็นน้องแม่นตาวมา คำสาบานรักขอฝากเขาบอกว่าบ่ลืมกัน พ่อพาลานก็เคยเห็นลูกยังเคยมาวอนเว้า เขามาลืมแฟนเขาจึงหนีไกล บ่คงตาวเวียดจากฝนแล้วแม่นหนาวพ้นจากหนาวแล้วแม่นหอนแต่เขานั้นก็บ่คืน ยืนประคองสติตั้ง อยู่กลางบึงเอ้ยทางเจ้า พนมมือน้อจอคอ ให้องค์เจ้าจงลำมอง ละนา
สวดครับ
ดโธ่
สดๆเลยครับ
ฟังแบบสดๆเสียงม่วนค่ะพี่น้องท่านผู้ชมหน้าเวที ก่อนลำอีสานบ้านเราฟังแล้วมันลื่นหูไพเราะสนอ
เอาอีหยังลอง มันลงอุดหลุดอุดหลุดเลยติดเลย
คือ พอเฉลิมพลเลย
มองท่าเลยติ
มันบ่ได้ร้องโดนแน่เนาะมันก็อยากสิหลงๆลืมๆแน่ล่ะครับ
มักล่ำทำนองอุบลอยู่แล้ว มักคักแน่นอน
คลิปนี้ไปสมิสกอยพี่น้อง
ครับผม
คลิปหน้าคลิปนี้
ขอบคุณหลายๆครับ
เสียงพ่อเพิ่นคล้ายๆออกไปทางเฉลิมพล
แมนแมนแมน
ผมฟังแล้วแม่นเลยแก้วเสียงเดียวกันเลยโอ้สุดยอดเลย
ครับ
ขึ้นมาปั๊บขนลุกขึ้นเลยวืบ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 เลยสุดยอดครับ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไปนี่ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ
เอ้าสวัสดีครับ โอ้ทีมงานมังกรสยาม
เอ้าพี่ก็มาบัดนี้
ผู้ใดกันขับรถไถให้บ่ดิ
เขาจอดไปไหนตัว
ไม่เป็นยูทูบเบอร์อีลิเตอร์บัดนี้นี่แม่
ตั้งความนี่ดีหนังนี่ได้ไปก็ได้กระจอดก็บ่ไป
แม่นมันคือจักความแต่ว่าติ
ไม่หูเรื่องแค่เนาะ
เออ
หูความดีเนาะ
หู
เต้
เออมึงนี่ล่ะตากูแต่บ่ไปแต่จักเทีย
เออ
หูจักควบกับมันรถไถกับรถไถบ่
แม่น วัดยามจังไปว่าติ
ถามทำไมฮะนี่เดี๋ยวฟังที่ถามนี่ว่า
ถามว่า
ช่องผ่านไปว่าแต่เดี๋ยวว่า
นี่เออได้ไปบัดนี้ เออ
มันกันแล้ว
เก่งเก่งเก่งสู้สู้ให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ปานไหลสดเลยตัว ปานไหลสดเลยตัว
แล้ว
ได้อยู่
สุดยอดเลย
ยอดสุดยอด
มือนั่นกับอันหลวงปู่เพทาง
ครับ
เอาหลวงปู่เพทางกันไล่สด
ไปยังตันมาดิ
ได้อยู่
เออเอาไป
คนที่สี่แล้ว
เออกลับคุณไปตั้งพุทธกรหลานได้ไปตั้งหลักจังมาไหม
คลิปนี้ก็ขอไปคลิปไปซ้ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ